ว่ากันว่าการแข่งขันฟุตบอลจะไม่มีสโมสรหรือโค้ชคนไหนที่จะประสบความสำเร็จอย่างถาวร เพราะเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกรีเซ็ตขึ้นใหม่ในฤดูกาลหน้า แม้ปีนี้คุณคือแชมป์แต่ปีหน้าคุณก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้ง ซึ่งนี่คือความท้าทายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่ขึ้นชื่อว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดของวงการฟุตบอลไทย Curve Story ตอนนี้ผมต้องพุทธิพงศ์จะพาท่านผู้ชมเจาะแนวคิดความเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนของปราสาทสายฟ้า ที่เพิ่งคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ถือว่าเป็นฤดูกาลหฤโหดที่บุรีรัมย์มีเกมลงเล่นมากที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นชื่อความกระหายในชัยชนะ และอยากประสบความสำเร็จในทุกรายการที่ลงแข่งขัน เรารับรู้ได้จากการที่คุณเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรประกาศว่าจะคว้าทุกถ้วยในประเทศมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงพ่วงเป้าหมายในฟุตบอลระดับทวีปอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League ที่พวกเขาเป็นขาประจำในฐานะตัวแทนประเทศไทยของรายการนี้ทว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สิ่งที่แตกต่างจากฤดูกาลก่อนๆของทีมซอกกราว ก็คือมีรายการแข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ซึ่งพวกเขาถูกเชิญไปแข่งขันในฐานะแชมป์ลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมแชมป์ลีกครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็น สอง ตัวแทนจากประเทศไทย รวมถึง เอ เอฟ ซี Champions League Elite ที่ปรับระบบการแข่งขันใหม่เป็นรอบลีกเฟส นั่นทำให้มีจำนวนแมตช์การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าบุรีรัมย์ต้องลงเล่นถึง ห้า รายการ แข่งขันทั้งหมด หกสิบ เกม และเมื่อสโมสรมีเป้าหมายกวาดทุกแชมป์ในประเทศ ก็เลยทำให้บุรีรัมย์ต้องเจอกับความท้าทายมากกว่าที่ผ่านมา และเมื่อจำนวนการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น เห็นได้ชัดว่าบุรีรัมย์ก็ต้องเจอกับปัญหาที่ตามมามากมาย ทั้งเรื่องของโปรแกรมทับซ้อน การบริหารจัดการที่ยาก ทั้งเรื่องของการเดินทาง และค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องสภาพร่างกายนักเตะที่แข้งตัวหลักสลับกันเจ็บในช่วงเวลาที่สำคัญ ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับที่บุรีรัมย์ผงาดเป็นแชมป์ลีก ส่วนใหญ่พวกเขาเข้าป้ายคว้าแชมป์ได้ก่อนนัดสุดท้ายของฤดูกาล แต่ฤดูกาลนี้มันแตกต่างออกไป เมื่อการลุ้นแชมป์ไทยลีกกลับต้องมาตัดสินกันในเกมนัดปิดซีซั่น ซึ่งในที่สุดบุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ไทยลีกเป็นโทรฟี่แรกของฤดูกาลได้สำเร็จ และยังแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังรักษามาตรฐานและความต่อเนื่องในช่วงสี่ฤดูกาลหลังไว้ได้ และถึงแม้จะได้แชมป์ลีกมาครองแล้ว แต่คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรก็มองว่านี่คือฤดูกาลที่สอบตกของบุรีรัมย์
ต้องบอกตรงๆว่าผมสอบตกนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป้าหมายเนี่ยเราต้องการเป็นแชมป์ ตั้งแต่ ก่อนที่จะไป เอ ซี แอล ที่ซาอุดีอาระเบียในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของ เอ ซี แอล Elite แต่ว่า ด้วยความผิดพลาดในการวางแผนแล้วก็ด้วยสภาพของนักกีฬา และผลการแข่งขันเนี่ย มันทำให้ เราต้องมาลุ้นแชมป์ถึงนัดสุดท้ายในวันนี้ และมันทำให้ห่วงหน้าพะวงหลัง แล้วก็เข้าใจดีว่าแฟนบอลชาวไทย หรือแฟนบอลบุรีรัมย์บางส่วนก็อาจจะรู้สึกว่ามาจนถึงรอบแปดทีมเนี่ย แล้วทำไมไม่ให้มันเต็มร้อย ผมก็ต้องพูดตรงๆว่า เอ่อ เรารู้ดีว่าจริงๆเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราไปถึงรอบ สิบหก ทีม ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ การที่เราไปถึงรอบ แปด ทีม แล้วก็มาเจอกับสภาพของความไม่พร้อม เนื่องจากเรายังไม่สามารถปิดงานไทยลีกได้ มันก็ทำให้เราต้องปรับแผน ในความเป็นจริงก็ก็ต้องพูดตรงๆครับว่ามันมันต้องตัดสินใจแบบนี้ เพราะว่าทั้งในแง่ของเอ่อผลการแข่งขัน ในแง่ของเกียรติประวัติของสโมสร และในแง่ของอ่ารายได้ แล้วก็อนาคตของสโมสรเนี่ย ผมมีภาระที่ต้องตัดสินใจเพื่ออนาคตของสโมสร ฉะนั้นการตัดสินใจที่เราพักผู้เล่นบางส่วนในรอบแปดทีมเนี่ย ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไทยไม่ได้แชมป์ไทยลีกปีนี้ เกิดสะดุดด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ย หนึ่ง เราต้องไปเพลย์ออฟ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่น เอ ซี แอล Elite อีกหรือเปล่า นั่นหนึ่งนะครับ สอง ประวัติศาสตร์ที่นักฟุตบอลทุกคนและทีมทุกคนและแฟนบอลทุกคนสำหรับในประเทศเนี่ย เราก็ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเราจะเป็นแชมป์สมัยที่สิบ แล้วก็จะเป็นทีมแรกซึ่งเป็นแชมป์ติดต่อกัน สี่ สมัยติดต่อกัน สามเนี่ย อันนี้เป็นกลไกสำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราเป็นแชมป์ไทยลีกเนี่ย เราจะวางแผนตัวผู้เล่นในฤดูกาลหน้าสำหรับ เอ ซี แอล สำหรับช้อปปี้คัพแล้วก็สำหรับไทยลีกได้ดีกว่าที่เราไม่ได้แชมป์ไทยลีก ผมก็ต้องบอกทุกทีมนะครับว่าคิดให้ดีนะครับ เพราะว่าการเป็นแชมป์ไทยลีกแม้จะได้เงินรางวัลแค่สิบล้าน แต่ว่าการได้ไปเล่น เอ ซี แอล ในรอบ group stage เนี่ย มันได้อีก แปดแสนเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับเบ็ดเสร็จเนี่ย คุณจะมีรายได้ประมาณอ่าห้า สี่ห้าสิบล้านสำหรับการเตรียมการในการเตรียมผู้เล่น เพื่อจะไปต่อสู้ในเวทีทั้งในประเทศไทยและทั้งในเวทีต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจทุกอย่างมันมันมีเหตุและมันมีผลครับนะครับ มันมีเหตุและมันมีผล แล้วปีนี้เองก็ยอมรับตรงๆว่าเรา ตั้งแต่ตั้งสโมสรมาเราก็ไม่เคยเล่น จำนวนแมตช์มากขนาดนี้เกือบหกสิบนัดละนะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะ ไปให้ถึงแชมป์อีกสามถ้วย
ต้องยอมรับนะครับว่าในฤดูกาลนี้บุรีรัมย์ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์การขอเลื่อนโปรแกรมลีกที่มากกว่าปกติ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าบุรีรัมย์มีจำนวนแมตช์แข่งที่เยอะขึ้นจริงๆครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรว่าจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีม ซึ่งพอเลื่อนโปรแกรมหลายๆเกม บุรีรัมย์เองก็ต้องรับสภาพการแข่งขันที่ถี่ยิบในช่วงท้ายฤดูกาล เพราะสล็อตโปรแกรมนัดตกค้างยังไงก็ต้องถูกจัดลงให้จบภายในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือสารตั้งต้นที่ทำให้นักเตะของบุรีรัมย์มีอาการล้าและกรอบ นักเตะคนสำคัญบาดเจ็บ ทั้งธีราทรบุญมาทันและสุพนัทเหมือนตา จนออกอาการเป๋ในช่วงท้ายซีซั่น ในขณะที่บุรีรัมย์ต้องลุ้นแชมป์ลีก แต่อีกรายการที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เอ ซี แอล Elite ที่พวกเขาเข้ารอบ แปด ทีมเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ดวลกับอัลอาลี ยอดทีมจากซาอุดิอาระเบีย ที่พวกเขามีโอกาสได้โชว์ศักยภาพกับนักเตะระดับโลก ได้วัดกับทีมที่ลงทุนมากกว่าพวกเขาไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า ได้นำสปอนเซอร์และชื่อทีมออกไปสู่สายตาชาวโลก นักฟุตบอลได้มีโอกาสโชว์ฝีเท้าต่อหน้าเอเย่นชื่อดังมากมาย แต่ก็อย่างที่คุณเนวินพูดไว้แหละครับ ว่านี่คือการผิดแผน เพราะด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนต่อการเป็นแชมป์ลีก ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของบุรีรัมย์ พวกเขาก็จำเป็นต้องอยู่กับความจริง บุรีรัมย์จะจับปลาสองมือไม่ได้ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับ และในฐานะแม่ทัพ คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรที่อยู่กับทีมตลอด เป็นคนที่กำกับดูแลควบคุมทุกคุณภาพของสโมสรด้วยตัวเองทั้งในสนามซ้อมและสนามรบ จึงจำเป็นต้องเลือกในสิ่งที่คิดว่ามีผลดีต่อทีมมากที่สุดแหละครับ หลังเกมกับอัลอาลีครับ นักเตะที่ถูกวางไว้ว่าจะต้องลงเล่นในอีกไม่ถึง สาม วันข้างหน้า ในเกมชี้ชะตาแชมป์ไทยลีก ซึ่งหากบินไฟล์ปกติไม่มีทางที่ทีมจะกลับมาแข่งขันด้วยสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สโมสรก็เลยลงทุนให้บินเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกลับไปพักและฟื้นฟูร่างกายก่อน ซึ่งสุดท้ายทุกการตัดสินใจของทีมก็ไม่เสียเปล่าครับ พวกเขากลายเป็นแชมป์จริงๆ เพราะการลงทุนอย่างมืออาชีพและวางแผนอย่างมีขั้นตอนนั่นเอง
แล้วก็ squad ที่มีอยู่เนี่ย ผมยอมรับตรงๆว่ามันมันเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ย squad ต้อง แข็งแรงกว่านี้ มันคงไม่ใช่เรื่อง squad เล็กหรือ squad ใหญ่นะครับ แต่มันเป็นเรื่อง gap ของผู้เล่น ที่จะทดแทนกันมากกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทีมมีผู้เล่นประมาณ สามสิบ คน ซึ่ง สามารถ rotation ได้โดยไม่ทำให้ performance ของทีมมัน drop เนี่ย สามสิบ คนก็พอสำหรับการเล่น ห้า ถ้วย แต่ว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่า ทั้ง squad ต่างชาติที่มาทดแทนก็ดี หรือว่าทั้ง squad ของไทย ซึ่งใช้ใน rotation ก็ดีมันยังไม่แข็งแรงพอ เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนรู้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ของแฟนบอลที่วิพากษ์วิจารณ์ตำหนินะครับ หรือตัดพ้อต่อว่าเรื่องของการแข่งขันในรอบ แปด ทีมของ เอ ซี แอล แต่เราต้องรู้ตัวเราเองให้ดีที่สุดครับ แม้นผมไปชุดใหญ่เต็มที่ผมก็คิดว่าไม่มีทางสู้อาลีนะครับ เพราะว่าพอเราเห็น speed บอลฟอร์มการเล่นของอัลฮิลาลแล้วก็อัลอาลีแล้วเนี่ยเราเรารู้ว่ายากมากนะครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า squad ของเด็กผู้เล่นเนี่ยของตัวผู้เล่นเนี่ยของเขารวมทั้ง squad เนี่ยหกเจ็ดพันล้าน ของเราอ่ะสี่ห้าร้อยล้านมันมันมันต้องอยู่กับโลกของความเป็นจริงครับนะครับมันมันก็เป็นเรื่องที่ผมก็น้อมรับในคำตัดสินนะครับในคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมด
และอีกปัจจัยที่ทำให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย นั่นก็คือนักเตะต่างชาติครับ นักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์ถือเป็นระดับท็อปและสร้างความแตกต่างได้มากกว่าทีมอื่น ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านักเตะต่างชาติที่บุรีรัมย์ดึงเข้ามาแต่ละคน มีโปรไฟล์ที่หรูและมีมูลค่าสูงในตลาดนักเตะ นั่นก็เป็นเพราะพวกเขามีรายได้มาจากการทำธุรกิจฟุตบอลตามแบบฉบับสากล ตั้งแต่การตีฐานแฟนบอล การสร้างภาพลักษณ์และผลงานให้สปอนเซอร์อยากเข้ามาสนับสนุน จนมีเงินเข้าสู่สโมสรมากมายทำให้บุรีรัมย์สามารถลงทุนกับนักเตะต่างชาติเกรดดีๆ เข้ามาสู่ทีมเพื่อไล่ล่าแชมป์ได้เกือบทุกฤดูกาลเลยแหละครับ
บุรีรัมย์ก็แปดล้านสิบล้านอยู่อย่างนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ต้องพูดเรื่องหนึ่งนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่ช่วยกันจ่ายค่าผ่านประตูนะครับ ช่วยกันซื้อของที่ระลึกนะครับทำให้บุรีรัมย์มีกำลังและวางแผนในการที่จะจัดหาผู้เล่นที่มีคุณภาพมาเพื่อตอบแทนแฟนบอล ถามว่ามีคนพูดผมก็อยากเคลียร์เรื่องหนึ่งนะครับ คือมีคนพูดเรื่องของ financial fair play มากนะครับ อยากให้ไปศึกษาว่าคำว่า financial fair play เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่ารายได้กับรายจ่ายเนี่ยมันต้อง balance กันนะนะครับ มันมีเงื่อนไขว่าปีหนึ่งขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่บางคนไม่เข้าใจแฟนบอลไม่เข้าใจก็คือว่าบุรีรัมย์มีมีเงินเยอะลงทุนเยอะก็ผมมีแฟนบอลเยอะ ผมขายเสื้อได้เยอะนะครับ ผมมีรายได้เยอะ ผมมีสปอนเซอร์เยอะ เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเอา financial fair play มาใช้กับไทยลีกนะครับ เสร็จผมหมดอะนะครับ อันนี้ยิ่งง่ายกว่านี้เลยนะครับ ยิ่งง่ายกว่าทุกฤดูกาลที่ผ่านมาเลย ต้องต้องพูดตรงๆ ถ้าคุณคิดว่าเป็น คุณจะแข่งฟุตบอลไทยลีกเพียงเพื่อขอเอาค่าสิทธิประโยชน์ยี่สิบล้านมาเนี่ยมันมันไม่พอหรอกครับ อ่า budget ที่ต้องใช้ สองสามร้อยล้านเนี่ย ต่อปีเนี่ยนะครับมันมันจำเป็นต้องมีรายได้จากของที่ระลึกจากค่าผ่านประตูนะครับ สำหรับบุรีรัมย์เนี่ยเงินค่าสิทธิประโยชน์เนี่ย ไม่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 ได้อยู่ในความ ความ คิดของเราว่ามันเป็นปัจจัยหลัก แต่สำหรับเราก็คือการขายเสื้อของที่ระลึกและค่าผ่านประตูจากแฟนบอล แล้วก็เงินรางวัลจากการแข่งขันอันนั้นจะเป็นเมนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆก็อธิบายไปถึงเพื่อนๆในไทยลีกทุกทีมเลยว่า คุณอยากได้สปอนเซอร์เยอะ นั่นหมายความว่า มูลค่าทีมของคุณต้องมี นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามูลค่าทีมของคุณไม่ดีพอ สปอนเซอร์ที่ไหนเขาจะมาจ่าย สปอนเซอร์ให้คุณแพงๆใช่ไหมครับอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเราได้จากสปอนเซอร์เนี่ยสองร้อยกว่าล้านเฉพาะจากสปอนเซอร์นะครับไม่รวมขายของที่ระลึกนะครับเรามีรายได้หัก ค่าใช้จ่ายจากการขายของที่ระลึกปีหนึ่ง เราก็มีกำไร ซึ่งแฟนบอลได้กรุณาเรามาอีกก็ประมาณร้อยหนึ่งเราก็มีสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าไปบวกกับเงินรางวัล ที่เข้าร่วมการแข่งขันแต่ละรายการเราก็แต่แต่เกือบสี่ร้อยล้านเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราก็สามารถหาผู้เล่นที่มีคุณภาพเราสามารถ ทำอะไรที่มัน มีมาตรฐานสูงกว่าคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คุณอยากได้ มีรายได้ดีคุณก็ต้องสร้างมูลค่าของทีม เพราะสปอนเซอร์เขาจะไม่เขา เขาจ่ายผมกับจ่ายทีมที่จ่ายบุรีรัมย์ซึ่งขายเสื้อได้ปีหนึ่งสามสี่แสนตัว ซึ่งแน่นอนครับภาพลักษณ์ของแบรนด์เขาที่จะปรากฏออกไปสู่สาธารณชนเนี่ยมันก็มีคุณค่ามากกว่าส่วนทีมที่คุณขายเสื้อหมื่นตัวหรือสองหมื่นตัวเพราะมันไม่มีความหมายเลยมัน มันมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยที่เขาจะไปจ่ายให้คุณอ่าเป็นสิบสิบล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับวิธีการสร้างมูลค่าของทีม นะครับอันนี้ก็ต้องต้องนำเรียนเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าฟุตบอลอาชีพมันทำยังไงนะครับรายได้ของฟุตบอลมันจะมาจากไหนไม่ใช่รายได้ฟุตบอลพอจะเริ่มเปิดฤดูกาลก็มานั่งถามก่อนว่า สิทธิประโยชน์ค่าถ่ายทอดสดได้เท่าไหร่มันแค่สิบล้านสิบห้าล้านยี่สิบล้านมันไม่สามารถทำให้คุณทำทีมได้หรอกครับ สำคัญที่สุดก็คือคุณสามารถสร้างความยอมรับจากแฟนบอล ในการที่จะอุดหนุน เสื้อทีมของคุณได้มากขนาดไหนเพราะว่าถ้าคุณสามารถขายเสื้อได้เป็นแสนๆแน่นอนคุณก็จะได้มีรายได้จากสปอนเซอร์ทุกแบรนด์มากขึ้นด้วย ต้องไปคิดอีกมุมหนึ่งครับนะครับอันนั้นก็ถือโอกาสเรียนว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งเป็นแชมป์สิบสมัยในปีนี้แล้วก็จะเป็นแชมป์ต่อไปอีกเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเราทำอะไรอย่างไรนะครับ
ไม่เพียงแค่นั้นครับ นักเตะไทยที่อยู่ในทีมก็ถือว่าเป็นนักเตะชั้นนำของไทยลีก หลายคนเป็นขาประจำของทีมชาติไทย ซึ่งคนที่ผมอยากพูดถึงก็คือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล มิดฟิลด์จอมแกร่งที่ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ในดีลสามแลกหนึ่งกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทำไมการย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์จึงช่วยให้เขาคืนฟอร์มเก่ง และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมได้อย่างง่ายดาย วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับเต้ด้วยล่ะครับ
อืมวันนี้ถือว่าปลดล็อกหรือยังครับ มีประตูในนัดเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยซ้ำเต้
ก็รู้สึกปลดล็อกไปนิดนึงครับ แต่ก็มันก็งานยังก็ยังไม่จบครับ เราก็มีถ้วยที่จะต้องโฟกัสอีกก็ต้องกลับไปเตรียมตัว
เต้ครับแชมป์ลีกสองสมัย
อ่าสองสมัยครับ
กับเชียงรายแล้วก็บุรีรัมย์ครับเต้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าตอนเราย้ายมาก็รู้ว่าบุรีรัมย์มีเป้าหมายอะไรเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายนั้นที่ทำให้สโมสรประสบความสำเร็จเนี่ยครับความรู้สึกผมมันก็ผมก็พยายามเหมือนเดิมครับ แต่มันอาจจะแบบในที่เก่าเราก็พยายามในที่ที่เราทำได้ที่ดีที่สุดแหละครับ แล้วก็แต่มาใหญ่เราก็อยากจะแบบพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อแบบลบความสบประมาทว่าว่าเราเราดีกว่านี้ได้
เต้ครับพูดถึงการย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์หน่อย เป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความแตกต่างยังไงกันบ้างครับ
ก็ผมรู้สึกว่าก็พยายามพยายามเอ่อทำให้ตัวเองแบบเอ่อพร้อมที่สุดครับ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็โค้ชแล้วก็รวมเอ่อประธานสโมสรพ่อเนวินด้วยที่ที่ที่คอยคอยสอนคอยแนะนำตลอดครับ
อืมสิ่งที่เขาคอยบอกคอยสอนหรือว่าสิ่งที่เราจำได้นี่คืออะไรครับเต้
ก็พยายามเอ่อโฟกัสในการซ้อมทุกวันครับ แล้วก็บอกข้อดีของเราว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนให้มันดีขึ้นไปอีก แล้วก็ข้อเสียมีอะไรก็เอาไปแก้ไขครับคาดหวังแหละครับ ไม่ปกติตอนพี่มากดดันเนี่ย
มานี่อ่ะเต้มานี่อ่ะ
พี่มา
พี่พี่มานี่พี่มานี่อ่ะอันนี้ผมผมถามโดยรวมนะสามคนก่อน
พี่มา รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ยที่ที่มาทำอะไร
ไม่อันนี้ผมรบกวนถามนิดนึงคือเต้เขาเป็นคนพูดไม่เก่งอ่าผมถามเต้อ่าผมถามเต้ว่าผมถาม
เฉพาะหน้ากล้องหรือเปล่า
น่าจะนะพี่บอย
เพราะอยู่กับพี่คือมันพูดอยู่คนเดียวเลย
รู้แล้วอ่าแต่ว่าหน้ากล้องเขาไอ้นี่นะ
นี่นี่
พี่ต้นพี่ต้น
ไม่ได้ไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย
โอเคโอเคพี่ต้นครับพี่บอยครับพีครับอ่าพูดแทนเพื่อนหน่อยเมื่อกี้ผมถามพี่เต้ว่าเฮ้ยการที่เต้มาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยความคาดหวังในตอนแรกเนี่ยของเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแบบสโมสรเองอ่ะคาดหวังเต้ยังไง
อ่ะผมก่อนเลยคือเราเรารู้อยู่แล้วแบบว่าแบบว่าเต้จะมาใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่ามันก็ดีต่อทีมเรา เพราะว่าแบบเต้ก็เป็นทีมชาติอยู่แล้ว เราก็รู้อยู่แล้วว่าว่าน้องน้องมีมีคุณภาพอยู่แล้วอ่ะพี่บอยออกลูกตลกนะพี่ผมผมสาระไปแล้ว
เอออ่ะก็คือรู้คุณภาพของของเต้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
พี่บอยพี่บอย
ผมว่าสุดท้ายแล้วมันมันผลงานมันตอบทุกอย่างหมดแล้วครับ
เฮียเอาแก้ว
อ่าน้องมัน
เอาเอาสักป่องนึงไหมพี่โฟเออ
ไม่พอดิ
เอออ่ะยังยังไงพี่ยัง
ตะกุกตะกัก
ไม่พอมันมันเพิ่งอันนี้เองดึกๆเลย
เออเดี๋ยวขอขอขอพี่บอยขอพี่บอยหน่อยยังไงยังไงพี่
ก็เหมือนแบบว่า
อ่า
ผลงานตอบทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
รู้เต้คงรู้อยู่แล้วว่าความคาดหวังมันมีอยู่แล้วเพราะว่าการอยู่บุรีรัมย์ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะมาอยู่ได้แล้วก็ ความคาดหวังของแฟนบอลสูงแล้วก็คุณภาพทีมสูงแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมผมตอบแทนเต้เนี่ยคือความรู้สึกผมเลยนะแต่แต่แต่
เอ้า
ไม่ไม่ผม
เต้ แต่ผมเชื่อว่าเป็นความรู้สึกเดียวกันแต่เต้คือ
อ่าอ่าอ่า
จริงป่าวะ
<laughs> แต่เต้คือแบบทำได้แบบผมยังเซอร์ไพรส์แทนน้องเลยว่าแบบทำดีมาก
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาอยู่ผมตั้งแต่ไลฟ์ TikTok ผมยังบอกว่า
แต่คืนนี้ไลฟ์ไหมอ่ะคืนนี้
อ่า
อันนี้คืนนี้ไลฟ์ไหม
ผมยังบอกว่าโอ้โหเต้ไปนี่แล้วแบบเล่นเป็นเป็นตัวเองแล้วแบบเป็นอิสระแล้วก็แบบโชว์ผลโชว์ผลงานได้ดีมาก
เพราะว่าที่นี่คืออะไรที่นี่คืออะไร
ที่นี่คือแชมเปี้ยนนะ
พี่บอยพี่บอย
ครอบครัวดิ ครอบครัว
อ๋อที่นี่คือครอบครัวตัดแชมเปี้ยนออกแล้วที่
อ่ะหนึ่งหนึ่ง
มีกันและกัน
หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ที่นี่คืออะไรที่นี่คืออะไร
ที่นี่อะไรนะ
พอที่นี่คืออะไรพี่
ที่นี่คืออะไรพี่
ที่นี่คือครอบครัวครับผม
ไม่
หวานเจี๊ยบ
แต่แต่รู้ป่ะทำไมพี่เต้ฟอร์มดีอะ
ทำไม
กินข้าวประโคนชัย
อ๋อ
โอ้โหข้าวอย่างนี้
นี่ดูดิการันตี
คือท่านผู้ชมครับผมพยายามผมพยายามที่จะสาระมากๆพยายามอยากอยากจะรู้อ่ะอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมเต้ถึงน่าเหมือนที่พี่บอยพูดทำไมเล่นฟรีเล่นแบบว่าดูสบายมากขึ้นกับบุรีรัมย์อ่ะเออทำไม
นี่ทำขายหรือยัง
comfortable มากขึ้น
ทำแล้วพี่
อ่ะพี่ตอบ
อ้าวตายแล้วเอออันนี้เอาสาระพี่สาระ
ไม่ อ่าไม่
หนึ่งก็เพื่อนร่วมทีมบ้าง
ไม่แต่ผมผมคิดว่าพอพี่เต้แกมานี่น่าจะได้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวความเป็นอยู่ของพวกเราแล้วแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
พวกเราแต่ละคนคอย support กันมากกว่า
อันนี้อ่านอ่านสคริปต์มาปะเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ได้อ่านแล้วแต่ว่าผมมาผมมาถึงวันแรกพี่ก็ชวนไปกินกาแฟเลย
ไม่ใช่ไม่ได้อ่าน คือเข้าใจ
ใช่
เออ
ใช่
แล้วให้ผมเลี้ยง
ใช่เพราะว่าวันนั้นเงินเดือนไม่ออก ไม่ไม่จริงๆจริงๆเพราะว่าผมคิดว่า
ไปตัดเลยนะไม่ตัดเดี๋ยวให้ไปตัด
ขอร้อง
พี่เต้พี่เต้น่าจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเหมือนทุกคนในทีมคอย support กัน
อืม
ครับ
มากกว่า
อันนี้อันนี้ผมก็ได้รับนะตอนผมมาผมทั้งอาร์มก็เอาจักรยานมาให้ต้นก็เอามอไซค์มาให้เพราะผมมาแบบบางแบบด่วนเลย
ความเป็นทีม
น้ำมันก็ยังต้องเติมให้
ด้วยอ่ะพี่
น้ำมันก็เติมให้ด้วย
รถสกปรกบอกเดี๋ยวเอาไปล้างเองก็เอาไปล้างให้คือผมมีหน้าที่ขี่อย่างเดียว
ไม่แต่แต่ผมพูดแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แกว่ากะว่าแกจะเอาไปล้างให้
ครับพี่ต้นอ่า อ่า
แต่ก็ไม่ล้างรถก็ยังสกปรกอยู่ทุกวันนั้น
อันนี้ตอบแทนที่พีพูดเลยว่าอันนี้เรื่องจริงเพราะผมได้สัมผัสเหมือนกัน
ที่วัดพิธีวัดพิธีวัดเฮ้ยครูกระสังครูกระสัง
เฮ้ยยังไงยังไงเอ้ย แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ริการิการิกา
พอแล้วแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
นี่คือฤดูกาลที่หฤโหดครับ หนักหนาสาหัสฤดูกาลหนึ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่เชื่อผมเลยครับว่าบุรีรัมย์ไม่เคยเบื่อที่จะเป็นแชมป์ พวกเขาคือทีมระดับแชมเปี้ยนเสมอครับ ความท้าทายคือของชอบของปราสาทสายฟ้ามาโดยตลอด และฤดูกาลหน้าบุรีรัมย์จะไปได้ไกลกว่าเป้าหมายเดิมอย่างไร จะมีดาวดวงที่ สิบเอ็ด หรือไม่ ต้องติดตาม
พี่บอยมาเอาแชมป์ชัดๆเลย
ใช่ครับเพราะว่ามาเอาแชมป์จริงๆเพราะว่ายังไม่ได้เล่นทั้งนาทีเลย